มาเจอในวันสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะทางช่องของเราป๊อปวีระพลนะครับก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับเพียงแค่วันที่ 13 นั่นเองเมื่อกี้ดูข่าวเที่ยงก่อนไปเข้า Sport Corner โอ้โหเกิดอุบัติเหตุถึง303 ครั้ง นะครับเข้าใจว่ามันเป็นการขับรถ ข้ามจังหวัดกันนะไม่ว่าจะไปภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานใช่ไหมครับแต่ว่ามัน รถมันขับกันเร็วนะครับก็ ต้องเต็มร้อยอ่ะทั้งสภาพร่างกายแล้วก็ของมูเตลูนะครับก็ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาก่อนขับรถผมมักจะ ไหว้พระไหว้เจ้าก่อนเสมอให้เราปลอดภัยเพราะเราไม่รู้ไงบางทีขับรถดีๆเราก็ขับของเราอยู่ดีๆมันก็จะต้องมีคนเข้ามาชนอย่าง ล่าสุดนี้ผมกำลังจะขายรถเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากำลังจะขายรถแล้วเราเอารถไปใช้อีก2อาทิตย์จะขายคุณว่าคุณมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ มอไซค์วิ่งมาเลยสุดวิ่งมากับผมเลยปื๊ดไอ้สักพักหนึ่งอยู่ดีๆมีคันขวาปาดเข้ามามอไซค์ชนกับมอเตอร์ไซค์กระแทกเข้ามารถผมโป้ง สุดท้ายเสร็จมันลงกันไปจะไปต่อยกัน นะครับผมบอกน้องน้องเดี๋ยวเพิ่งต่อยกันเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีประกันไหมไม่มีครับพี่เอานั้นต่อยกันไปเลย สุดท้ายผมก็ต้องไปเสียค่า XF เองสุดยอดจริงๆนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับช่วงนี้น่าจะเป็นปีที่3แล้วใช่ไหมครับที่เราแบบไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับเพราะว่าเรื่องโควิดตั้งแต่ โควิดมันปลายปี29 19ก็20 21 22 3ปีแล้วนะแต่ก็ไปต่างจังหวัดก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ได้วันนี้ใส่เสื้อ Dream Destination Tour มานะครับน่าจะได้เห็นคลิปไปถ้าใครเป็นแฟน ใน Facebook ของผมนะฮะเขาเพิ่งไปตุรกีแล้วไปอังกฤษมาโอ้โหทริปขับ ATK อย่างมันใครสนใจไป ต่างประเทศนะครับช่วงนี้นี่โอ้โหเกือบจะทุกประเทศแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับแค่ตรวจ ATK หน่อยก็เข้าประเทศได้แล้วเพราะว่า คือถ้ามันมีวัคซีน 3-4 เข็มเต็มแขนแล้วเนี่ย เป็นโควิดเต็มที่ก็5วัน พี่นินาก็4วันก็เหลือขีดเดียวแล้วเพราะฉะนั้นก็ แต่อย่างผมเนี่ยผมยังไม่ค่อยกล้าเดินทางต่างประเทศเพราะว่าลูกสาวคนเล็กผมเนี่ย2ขวบยังไม่ได้วัคซีนถ้ายังไม่ได้วัคซีนยังจำเป็นต้องระวังตัวแต่ถ้าได้วัคซีนสักพักแล้ว2เข็ม3เข็มแล้วก็ไปตะลุยกลับไปผจญภัยได้ใครอยากจะไปต่างประเทศนะครับคนไปดูบอลกันเต็มเลยนะฮะแนะนำทัวร์นี้เลยครับ Dream Destination Tour เป็นบริษัทของเพื่อนผมนะครับมี4 CEO เปิดมานานมากน่าจะปีนี้น่าจะใกล้10ปีแล้วนะครับเงินทุนหมุนเวียนกว่า 1,000 ล้านบาทเพราะฉะนั้นทัวร์ไม่กระจอกงอกง่อยแน่นอนนะครับเดินทางกันที flight บินเต็มไปหมดลองโทรไปได้ที่เบอร์นี้หรือว่าเข้าไปเยี่ยมเยียน Facebook ของเขาได้ที่ทางนี้เลยครับอ่ะไปลุยกันเลยฮะ <coughs> วันนี้ แชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันอีก2เกมก็คือ ลิเวอร์พูลเบนฟิก้าแล้วก็ แอตเลติโกมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับก็จะรู้ว่าใครจะเข้าไปเป็นอีก 2 ทีม semi-final เพราะว่า บียาร์เรอัลเข้าไปแล้วปราบบาเยิร์นมิวนิกเข้าไปในขณะที่เชลซีเกือบทำสำเร็จ เก่งมากแล้วนะครับทำได้ขนาดนั้น แม้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นเรอัลมาดริดที่เข้ารอบต่อไปก็ตามดีนะฮะโอ้โหนี่หน้าหนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งหนังสือพิมพ์ หน้าหนึ่งเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะครับจริงๆวันนี้ใน YouTube เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าคนอยากฟังเรื่องมาดริดกับเชลซีหรืออยากฟังเรื่องเทนฮากกันแน่เพราะฉะนั้นผมก็พูดมันรวมไป2เรื่องเลยแล้วกัน นะครับเพราะว่าใน TikTok เนี่ยทำเรื่อง เธียร์รี่ อองรีชม เบนเซม่าไปประมาณสัก3นาทีลองไปดูกันได้ใน TikTok แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดรวมไปเลยแล้วกันเอาไปดูหน้าหนังสือพิมพ์มันก่อนคือวันนี้แน่นอนว่า breaking news ของ Man United ก็คือเอริกเทนฮากกับปีศาจแดงน่าจบกันที่ 99% แล้วก็เหลือเพียงแค่ Ajax เล่นนัดสุดท้ายในฟุตบอลรอบชิงดัชคัพก็จะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าเขายึกยักอะไรกันทำไมถึงได้นานขนาดนี้นะครับในขณะที่เรื่องของป็อกบาก็มีสิ่งที่น่าคุยเช่นเดียวกับการเปิดไซก้อยของลูก้าโมดริชแบบนี้โอ้สุดยอดเหลือเกินนะครับเรามาดูหน้าหนังสือพิมพ์กันก่อนแล้วกันครับเรื่องใหญ่ที่สุดเลยนะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปตอนประมาณทุ่มนึงเนี่ย กำลังจะทุ่มแล้ว 6 โมงกว่าๆก็เป็นเรื่องของ แฟนบอลบาเยิร์นมิวนิกครับเรียกร้องให้ปลดยูเลน นาเกลสมันออกนะครับเพราะว่า เขาบอกว่าใช่ว่าเป็นแผนฆ่าตัวตายหลังจากเปลี่ยนลูก้าเอนองเดสออกและส่งอัลฟอนโซเดวิสลงไปและเสียประตูแต่ต้องยอมรับว่า ลูก้าเอนองเดสมันเจ็บนะครับไปสึกมาดีๆก่อนนะครับแต่นาเกลสมันเนี่ย แฟนบอลบาเยิร์นตั้งคำถามเรื่องหลังสามของเขาตลอดเวลาอันนี้เรื่องจริงนะครับทั้งในลีกแล้วก็ในแชมเปี้ยนส์ลีก เอาจริงๆครับหลายคนบอกว่าไอ้นัดแรกที่แพ้บียาร์เรอัลมา 1-0 เนี่ยคนบอกนัดที่2ในบาเยิร์นก็เก็บได้ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดอย่างนั้น มันไม่เหมือนกับนัดเจอกับซาลซ์บวร์กครับนัดเจอกับเรดบูลซาลซ์บวร์กเนี่ยรู้ว่าซาลซ์บวร์กฟลุกชนะมาได้นัดที่2ก็โดนบาเยิร์นถล่มแบบนั้นแต่ถ้าคุณดูเกมนัดบียาร์เรอัลนะครับคุณจะบอกได้เลยว่า เรือดำน้ำสีเหลืองของอูไนเอเมรี่เนี่ยนะครับชนะบาเยิร์นได้ทั้งสกอร์แล้วก็รูปเกม คือไม่ได้มาแบบฟุกๆยิงเข้าไป 1-0 แล้วก็อุดอะไรแบบอันนี้คือแบบคลองเลยอะ บีบแดนบนต่อบอลในแดนบาเซทางบาเยิร์นมิวนิกบางครั้งต่อในแดน ในกรอบเขตโทษด้วยแล้วโดนลิฟประตูที่2ไม่น่าชนะ 2-0 ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่ยังคิดเลยว่า บาเยิร์น มันจะมีวิธีไหนวะเนี่ยในการจะกลับมาได้เพราะว่านัดเจอเอาส์บวกที่ PPTV ถ่ายก็ยังเล่นไม่ดีอยู่เลยคือเขาไม่ได้อยู่ในช่วงความมั่นใจมากที่สุดคือบาเยิร์นเสือใต้ที่มั่นใจเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับเจอใครก็สู้ได้ไม่ใช่ยุคนี่มันไม่ใช่ยุคฮันซี่ฟลิกไงใช่ไหมครับแฟนบอลก็โอ้โหด่ากันเละเทะเลยนะครับข่าวรองลงมาเป็นเรื่องของ The Mirror รายงานครับอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่มานำเสนอก็คือ Mirror รายงานว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะพิจารณา เอาสัญญา 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้ปอป็อกบาพิจารณานะครับ โอ้โห ก็คืออารมณ์ประมาณว่าไม่อยากจะเสียไปแบบฟรีๆ นะครับอยากจะเก็บสตาร์คนนี้เอาไว้ด้วยการตลาดด้วยการขายเสื้อ ก็เลยทุ่มให้ระดับ 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ผมว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือแบบมันไร้สาระมากๆเลยนะครับคือแมนยูไนเต็ดกับไลโอล่าจริงๆมันควรจะ convert กันได้แล้วเหมือนที่เนวิลบอกว่า ข้างหน้าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดควรจะปักป้ายว่า no ไลโอล่าไม่ให้มันเข้าสนามได้แล้วเพราะว่ามันปั่นป่วนเหลือเกินนะครับผมเชื่อว่าข่าวนี้ไม่เป็นจริงแมนยูกับบ็อกบามันควรจะจบลงได้แล้วโอ้โหอย่างเกมล่าสุดที่เจอเอเวอร์ตันล้มลูกนั้น ลิงลิงบิดบิดเบียดแล้วล้มคือความฟิตไปไหนหมดวะเนี่ย นะครับโอเคครึ่งแรกผมพอใจนะไอ้ครึ่งแรกผมพอเข้าใจได้นะเพราะว่า มันลงมาแทนเฟรดที่เจ็บแล้วอาจจะวอร์มไม่ถึงแต่ครึ่งเวลาหลังก็ยังไม่สามารถอะไรได้เลยนะครับ เรื่องของแฮนด์บอล ของทางฝั่งมาร์กอส อลอนโซนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันว่ามันแฮนด์หรือเปล่านะครับเพราะจริงๆแล้วมันไม่สามารถซ่อนมืออะไรได้แล้วนะ ถูกไหม คือบอลมาโดนนิ้วอะแล้วก็ยิงเท้าขวาไปอย่างสวยเลยแต่พอมันเป็นกฎใหม่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าโดนมือแล้วยิงทันทีเป็นจังหวะเดียว ไม่ได้ประตูแน่นอนแต่ถ้าหากไปโดนมือแม้กระทั่งโดนแขนเลยนะครับ แล้วบอลกระดอนไป ตกพื้นอีกหนึ่งจังหวะแล้วมีคนยิงนักเตะเชลซียิงเข้าไปลูกนั้นน่ะได้ประตูนะครับถือว่าเป็นจังหวะ2นะฮะ ก็ด่ากันไปตามๆนานาต่างๆนานาโอ้โหดูลูกเปิดของลูก้าโมดริชเดี๋ยววันนี้จะมาพูดลูกเปิดของลูก้าโมดริช นะครับ เบนเซม่าต้องชมอีกหน่อยนะฮะแล้วก็เรื่องของ ทางฝั่ง เดี๋ยวก่อนนะปาริปาริโค by fan the most underrated midfield อ๋อที่ล็อกหลบ3คนได้สุดยอดจริงไอ้ลูกตีเสมอที่ บียาร์เรอัลทำได้ในนาที 88 นะครับ ฉลองกันสุดเหวี่ยงจริงๆครับสำหรับ บียาร์เรอัล เข้ารอบรองชนะเลิศอ่ะครั้งสุดท้ายคือปี 2005 ที่ไปเจออาร์เซนอลและปีนั้นอาร์เซนอลเข้าชิงกับบาร์เซโลนา นะครับสุดยอดจริงๆอ่ะเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรครับเมื่อคืนนี้ที่เชลซีเกือบพลิกนรกมาได้พร้อมกับข่าวของเอริกเทนฮากไปติดตามได้ทั้งหมดในคลิปวันนี้ทางช่อง YouTube ครับ อ่ะกลับมาติดตามกันนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Dream Destination Tour นะครับใครอยากเดินทางไปต่างประเทศ นะครับอยากไปดูฟุตบอลที่อังกฤษ ที่สเปนเอลกลาซิโก้ก็เคยจับมาแล้ว นะครับไปแมนยูไนเต็ดไปแอนฟิลด์ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดรัสเซียแต่ตอนนี้คงไม่ได้สิจริงๆเพื่อนผมนี่ถนัดรัสเซียมากไปรัสเซียเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กบ่อยมากๆตอนนี้เอาไว้ก่อนก็ไปเนี่ยตุรกีล่าสุดเป็นคลิปเป็นทริป ATK ATV โทษทีไม่ได้ ATK ATV จะตรวจ ATK ก่อนเข้าประเทศ นะครับคุณผู้ชมสามารถอยากไปต่างประเทศปรึกษาได้เลยครับอยากทำวีซ่าปรึกษาได้เลยที่เบอร์นี้หรือว่าแฟนเพจนี้ได้เลยครับขอบคุณมากครับอ่ะไปลุยกันเลยครับผมขอเริ่มต้นด้วยทางฝั่งของเรอัลมาดริดแล้วก็เชลซีกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ เมื่อคืนนี้เนี่ย พอเวลาฟุตบอลมันลงสนามมาพร้อมกับ position ชัดเจนว่าฉันจะต้องมายิงประตูฉันจะต้องมาชนะให้ได้เชลซีเล่นดีทันทีนะครับ เมื่อวานนี้ผมมีพูดลงไปใน TikTok ว่าคริส ซัตตันน่ะได้ บอกวิธีเชลซีว่ามันมีวิธีในการปราบเรอัลมาดริดได้ถ้าคุณทำตามนี้ก็คือ 1 ปิดโมดริช ปิดเบนเซม่าแต่เขาไม่ได้บอกปิดวินิซิอุส 2 เอาติโมแวร์เนอร์กับ มาร์กอส อลอนโซลง 2 คนยิงประตูทั้งคู่โคตรแม่นเลยครับคริส ซัตตัน แล้วก็ 3 ยิงประตูแรกในครึ่งเวลาแรกให้ได้ทำได้หมดเลยและเชลซีก็มาจริงๆและจริงๆแล้วเนี่ยเกือบนำ 4-0 นะครับคือเมื่อคืนนี้เรอัลมาดริดไม่มีเอเดร์ มิลิเตาทำให้ลูกกลางอากาศเนี่ยเสร็จทางรูดิเกอร์หมดผมจะบอกว่าทีมจากอังกฤษนะครับไม่ต้องไปสนใจทีมจากยุโรปเลยไม่จำเป็นต้องไปเล่นเหมือนยุโรปแบบเขาทำเหมือนเวสต์แฮมที่ปราบเซบีย่าครับเล่นลูกกลางอากาศเล่นในจุดที่ตัวเองถนัดแมนยูครับเจอบียาร์เรอัลรอบชิงเจอเซบีย่ารอบรองยูโรปาลีกของโอเล่ไปเล่นแบบยุโรปจะปราบเขาแบบบอลกับพื้นสุดท้าย แพ้เขาเฟอร์กี้เนี่ยนะครับ1999 ได้แชมป์ฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึง 3 ถ้วยทริปเปิลแชมป์เนี่ยเพราะเล่นบอลกลางอากาศครับเบคแคมเปิด ยอร์กมงเบคแคมเปิดโซชาเข้าฮอต เบคแคมเปิดโชริงแคมมงเช็ดแบบเนี้ยคือสูตรสำเร็จมันมีครับสำหรับทีมจากเกาะอังกฤษนะครับแต่ไม่ทำกันเอง นะครับเมื่อคืนนี้เชลซีทำ นะครับลูกตั้งเตะนี่คือเนียนมากเมสันเมาท์เปิดแม่นอยู่แล้วลูดิเกอร์เนี่ยโถมมงได้ทุกลูกและเมื่อวานนี้ผู้บรรยายภาษาอังกฤษก็พูดอยู่ว่าเรอัลมาดริดมาตั้งรับลูก set piece แบบ zone marking คือ ไม่ได้ man to man อ่ะเป็นโซนปล่อย ตั้งเอาไว้ไม่ได้วิ่งตามตัวประกบโดนเลยครับ
Only
และเกือบโดน 4-0 ด้วยดีกูตัวเซฟไม่ได้ นะครับ
Corner again.
มันก็เลยเป็นสิ่งที่เขาบอกเนี่ยแบบนี้เชลซีมันก็เกือบกลับมาได้แต่ว่าน่าเสียดายที่ลูก้าโมดริชเนี่ย มันเปิดเทพเหลือเกินนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์บอกเลยครับว่าลูก้าโมดริชทำให้เขาเสียงแหบนะครับกับจังหวะเปิดแบบนั้นที่มันซ้ายก้อยเข้าไปเลย มันสุดยอดจริงๆนะครับ
What a chance for Chelsea.
แฟนบอลหลายคนบอกว่าตัวของโมดริชเนี่ยหมดสภาพแล้วนะครับแต่ผมก็บอกเลยว่าบอลแบบเนี้ยเหมือนพอสโคมันเล่นได้อีกนะครับเมื่อวานโทนี่โครสหงุดหงิดเจอโดนเปลี่ยนตัวออกแล้วเป็นคามาเวก้าลงมานะครับแต่สุดท้ายก็ work ไปนะครับคาเซมิโร่ก็เล่นดี นะครับอีกจุดนึงที่ผมแอบนั่งดูอยู่แล้วผมก็เห็นเนี่ย บาเยิร์นนะกำลัง ตะขิดตะขวงใจหงุดหงิดเรื่องข่าวของเลวันดอฟสกี้ด้วยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็คือเลวานแม้ว่าเมื่อคืนจะยิงได้นะครับแต่ว่า เลวานเนี่ยมีข่าวกับบาร์เซโลนาแบบหนาหูมากๆเลยนะครับ เธียรี่องรีผมพูดไปใน TikTok บ้างแล้วพูดอีกทีแล้วกันก็คือองรีเนี่ยเขาชมเบนเซม่าว่า เป็นสุดยอดกองหน้าที่เคลื่อนที่ได้ดีมากก็ พูดแบบเดียวกับคริสซัตตันเมื่อวานนี้เลยซัตตันใช้ภาษาอังกฤษคำว่า his movement second to none second to none ก็คือไม่เป็นสองรองใครอะครับจังหวะการโยกหลอก อองลีบอกเมื่อคืนนี้จังหวะลูก 3-2 ครับเบนเซม่าขยับเข้าไปจะเสาแรกครับแต่พอเห็นว่ามุมมันตันเขา ก้าวถอยหลัง 3-4 ก้าวแล้วมี angle ที่ดีกว่าในการโหม่งคือลูดิเกอร์ที่ว่าเก๋าๆเขี้ยวๆในพรีเมียร์ลีกนะครับเสร็จเบนเซม่าหมดเลยครับใน2นัดเย่าเยือนแม้ว่าเขาจะทำประตูได้ก็ตามที นะครับก็ได้รับคำชมมากมาย มาก้าอาร์สอะไรก็ชมกันเต็มไปหมดเลยนะครับ Man of the Match เมื่อคืนนี้ก็คือทางฝั่งของลูก้าโมดริช นะครับ ทูเคิลหลังเกมก็ออกมา ยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ ชื่นชมพร้อมกับภูมิใจ นักเตะของเขาว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการที่สู้กับเรอัลมาดริดมาได้เกือบได้แล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าเรอัลมาดริดก็มีแก๊ก ยิงประตูได้แต่ก็แอบเคืองๆผู้ตัดสินที่ไปหัวเราะล่ากับ คาร์โล อันเชลโลติหลังเกมนะครับทางทูเคิลบอกแบบนั้น นะครับ สตีฟแม็กมานามานพูดอีกอย่างว่าจริงๆเชลซีเนี่ยโทษใครไม่ได้เลยเพราะว่านัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเขาพลาดเองในการที่โดนนำแบบนั้นง่ายแบบนั้น 2-0 กลับมาได้ 2-1 ก็เบนดี้พลาดแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องโทษใครที่ตกรอบก็ต้องโทษตัวเองว่านัดแรกเนี่ยมันเป็น 45 นาทีที่แย่ที่สุดตั้งแต่ทูเคิลเข้ามาคุมทีม นะครับอ่ะเชลซีประมาณนี้แล้วกัน นะครับคุณว่าลูกก็สลอนโซแฮนด์บอลไปคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยนะครับโดนมือนิดนึงแต่ว่าก็ตามกฎไป ใช่ไหมครับอ่ะมาเรื่องแมนยูไนเต็ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคริสเตียโนโรนัลโดนี่ก็ ไม่รู้นะผมว่า เราควรเข้าข้าง ทุกไม่ว่าจะเป็นลูกเราพ่อเราคนในครอบครัวเราควรเข้าข้างเขาแต่พอดีไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องของโรนัลโดที่ไปตีมือถือ เด็กอายุ 14 เนี่ย แฟนบอล ปีศาจแดงแฟนบอลโรนัลโดของช่องเราเนี่ยคิดยังไงนะครับ คือผมก็อยากรู้ข้อความนะครับพูดแบบจริงใจเลยก็ได้ครับด่ามาเลยก็ได้ว่า จะไปเอาอะไรกับโรนัลโดนักหนา เปล่าครับคือผมไม่ได้ว่าที่โรนัลโดไปตีมือถือ เด็กออทิสติกนะครับเพราะเราแยกไม่ออกหรอกครับเอาจริงๆณนาทีนั้นนะโดมันก็เจ็บเดินกระเพกออกมาใช่ไหมครับแต่ผม ไม่เห็นด้วยกับแน่นอนกับการกระทำคือโอเคเด็กมันคง ด่าด้วยแล้วก็ที่โรนัลโดหงุดหงิดก็ตัวเองเจ็บหน้าแข้งแล้วก็เอามือถือมาถ่ายหน้าแข้งตัวเองที่มีแผลอยู่นั่นแหละ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับเนี้ยครับทุกการกระทำของคุณครับไม่ว่าคุณจะเรอไม่ว่าคุณจะตด ไม่ว่าคุณจะ หิวข้าวขยับซื้อน้ำไปเซเว่นคือมันต้องได้รับการจับตามองเป็นธรรมดา เขาไม่ได้เอามือถือมาแหย่หน้าคุณแบบเนี้ยอย่างมีครั้งหนึ่งนักข่าว ตอนที่โดอยู่ยูเวนตุสมั้งแล้วก็เหมือนเป็นจังหวะที่เขาไม่ได้อยากให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็เดินออกมาจากบอดี้การ์ดด้วยกันแล้วนักข่าวมันก็ยังยื่นไมค์ใส่หน้าไม่เลิกส่วนไอโดหยิบไมค์แล้วเคลี้ยงลงทะเลสาบ อันนั้นเนี่ยผมว่ามันก็ นักข่าวมันก็ละเมิดสิทธิความเป็นส่วนบุคคลด้วยนะครับแต่อย่างเนี้ยคุณอยู่ในสนามฟุตบอลแม้ว่าเกมมันจะจบแล้วแต่คุณเดินออกมา แล้วเขาจะถ่ายนักแข้งเพราะว่าคุณเจ็บนู่นนี่นะคุณไม่มีสิทธิ์ไปตีมือเขาจนมือถือแตกนะครับที่อังกฤษที่ต่างประเทศเนี่ยการทำลายข้าวของผมว่าในเมืองไทยก็อาจจะมีชกเหมือนกันถูกไหมฮะ จริงๆถ้าไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลที่โดนกระทืบแน่นอนนะครับเพราะว่าพวก กาดเกิดก็โดนชี้แล้วบอกเฮ้ยเนี่ยเขาทำลายข้าวของ นะครับคือนักฟุตบอลเนี่ยมันได้รับการสิทธิพิเศษอยู่แล้วแหละการระบายอารมณ์เป็นเรื่องธรรมดามากครับคุณจะเตะบอลขึ้นอัฒจันทร์เตะบอลขึ้นฟ้าเดินไปหวด ป้ายโฆษณาเนี่ยผมว่าไม่มีใครว่าอะไรแต่ว่าทำลายข้าวของคนอื่นเนี่ย ผมก็ค่อนข้างข้องใจว่าแฟนแมนยูหลายคนยังเข้าข้างอยู่นะครับอย่างแฟนบอลอังกฤษแรกๆไม่เห็นคลิปเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่เขวี้ยงลงพื้นเนี่ยมันสนับแข้งหรือเปล่าแต่พอหลังจากที่มันชัดเจนโรนัลโดออกมาขอโทษเนี่ย แฟนบอลอังกฤษมันก็เงียบไปนะครับก็แบบโอเคก็เป็นไปตามนั้นนะครับเพราะแมนยูก็ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าตำรวจเมอร์ซี่ไซด์ก็ต้องดำเนินคดีเพราะว่ามันเป็นการทำลายข้าวของ นะครับผมค่อนข้างข้องใจนะครับว่าบางคนบอกก็ไปแย่เขาเองไปด่าเองนักบอลทุกคนมันโดนด่าอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ใช่นักบอลทุกคนที่ไปเอาคืนแฟนบอลแบบทรัพย์สินเขาอันนี้ผมไม่เข้าข้าง นะครับก็ว่ากันไปผิดไปตามผิดแล้วกันนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ส่วนเอริกเทนฮากครับ ถามว่าทำไมมันยื้อมาถึงตอนนี้ทั้งที่จริงแล้วเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาจะออกจากอาแซกใช่ไหมครับก็เป็นเพราะว่า เคลียร์กันให้ชัดว่า เขาจะมีบทบาทแค่ไหนในการซื้อตัวผู้เล่น นะครับ 50% 70% 80% ไม่มีทางร้อยอยู่แล้วริชาร์ดอาร์โนต้องพยายามช่วยถืออยู่แล้วเพราะจริงๆอย่างมูรินโญ่เองอย่างโอเล่เองเนี่ยก็ไม่รอยนะครับ โอเล่เนี่ยเต็มไม้เต็มมือที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นเด็กป๋าป๋าก็ back up อยู่ ถูกไหมมูรินโญ่อยากได้กองหลังตัวกลางก็ไม่ได้โอเล่จริงๆปีสุดท้ายเขาอยากได้กองกลางมาเสริมสุดท้ายไม่ได้เพราะว่าซื้อโรนัลโดมาแล้วเพราะตังค์หมดแล้วนะเทนฮากก็เคลียร์จนลงตัวนะครับทุกสื่อยืนยันว่าเขา ตกลงกับแมนยูเต็ดที่เซ็นสัญญา3ปีบวกออปชั่นเพิ่มอีก1ปีเป็น4ปีนะครับก็แมนยูจ่ายค่าชดเชย 1.7 ล้านยูโรให้กับอาแจ็กเขาจะเข้ามาคุมทีมแมนยูเต็ดเปิดตัวเป็นทางการก็คือหลังเกมดัชคัพรอบชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับแมนยูก็ มีนักข่าววันนี้ก็ลงเอาไว้ว่าเป็น big step ของเทนฮากและแมนยูเพราะว่าก็ฝากความหวังไว้กับคนที่ประสบการณ์ไม่เยอะ นะครับส่วนเทนฮากก็ก้าวใหญ่เลยครับจากอาแจ็กมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะประมาณนี้คอมเมนต์เข้ามาคุยกันทั้งเรื่องเชลซีเบนเซม่าแฮนด์บอลไหมมาโกสอลอนโซโรนัลโดคุณคิดเห็นอย่างไร แล้วก็เทนฮากมาแมนยูมีความเห็น ในทิศทางไหนคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอ่านข้อความกันนะครับในวันสงกรานต์สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านวันพรุ่งนี้วันครอบครัวนะครับขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขสวัสดีครับ